สวัสดีค่ะพบกับนิยายเรื่องบ่วงรักเล่ห์กามเทพ ตอนที่หนึ่งรักปักอก สายตาคมหวานนั่งมองผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาด้วยความสงสัย นั่งนับเวลารอมือบางยกแก้วกาแฟขึ้นจิบอย่างเซ็งๆละสายตาจากแก้วกาแฟก้มมองนาฬิกาบนข้อมืออย่างหงุดหงิด ไอ้เพื่อนบ้าทำไมยังไม่มาอีกจะให้ฉันรอไปถึงไหนเนี่ย ทำไมชอบมาสายอยู่เรื่อย น้ำเสียงหวานบ่นพึมพำออกมาอย่างหงุดหงิดเพื่อนเธอเป็นแบบนี้เสมอนัดกันทีไรต้องมาสายตลอด เห็นทีเธอต้องคุยกันแสหน่อยแล้ว มือเรียวล้วงกระเป๋าใบโตหยิบหนังสือขึ้นมาก่อนจะเปิดอ่านเพื่อฆ่าเวลาเปิดไปเรื่อยๆเหมือนกับไม่ได้ตั้งใจอ่าน สีหน้าหวานยังเรียบเฉยแต่ในใจนั้นเดือดปุดกับความไม่ตรงเวลาของเพื่อนสนิทคบกันมาก็หลายปีตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งจนตอนนี้พวกเธอเรียนจบปริญญาตรีกันหมดแล้วแต่เพื่อนเธอคนนี้ก็ยังไม่ทิ้งนิสัยเดิม ยายสอนขอโทษทีที่มาสายนิดหน่อย เสียงหวานใสดังมาจากด้านหลังชนันทิดาวางหนังสือแล้วหันกลับไปมองด้วยสีหน้างอนๆมาบอกว่าสายนิดหน่อยเหรอ ใบหน้าหวานคมสบตาเพื่อนสนิทอย่างไม่ค่อยจะสบอารมณ์สักเท่าไหร่ วันนี้แกมาสายอีกแล้วนะ แกนี่มาสายตลอดเลยนะนัดกี่ครั้งก็สายเกือบทุกครั้ง ฉันว่าแกหัดจัดเวลาเสียใหม่ดีไหมยายสา ฉันสายแค่สิบนาทียี่สิบนาทีแกก็อย่าบ่นนักเลยฉันต้องทำงานนะยะ งานบ้าอะไรเจ้านายแกไม่มีวันหยุดให้บ้างหรือไง มีแต่งานมันเร่งด่วนไง ฉันขี้เกียจปล่อยไว้ให้ดินมันพอกหางหมู ฉันละเซ็งแกจริงๆเลยยายสอน งานน่ะเขาใช้ทำวันที่แกทำงานไม่ใช่วันหยุดแบบนี้ แล้วเจ้านายแกไม่มีพนักงานคนอื่นแล้วหรือไงถึงให้แกทำงานหนักแบบนี้ เงินเดือนน่ะคุ้มกับที่แกทำงานหรือเปล่า ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่มาริสาตอบเสียงอ่อนๆ ถึงเงินเดือนมันจะไม่คุ้มเท่ากับงานที่เธอต้องรับผิดชอบแต่อย่างน้อยเจ้านายเธอก็ไม่ได้ใช้งานอะไรเธอมากมายแบบนั้นหรอก ใครอื่นต่างหากที่ให้งานเธอมาทำ เฮ้อขืนบอกเพื่อนเธอไปว่างานบางชิ้นที่เธอเอามาทำน่ะไม่ใช่งานของเธอเองมีหวังเธอคงโดนเพื่อนบ่นหูชาแน่ๆแล้วแกจะทนทำงานที่นั่นไปทำไมทำงานสายตัวแทบขาดเงินเดือนที่ได้ยังไม่คุ้มกับค่าแรงที่เสียไปเลย ฉันอยากเจอเจ้านายของแกจริงๆเลยเยสาชนันทิดาบอกด้วยน้ำเสียงขุ่นมัว ทำไมแกต้องอยากเจอเจ้านายฉันด้วยยายสอน มาริสาถามด้วยน้ำเสียงเลิ่กลั่กจ้องมองเพื่อนด้วยความกังวลอย่าเพื่อนตัวดีของเธอจะทำอะไรเจ้านายของเธอ แบบนี้ชักจะไม่ค่อยดีแสนแล้วเกิดไปทำอะไรเจ้านายเธอขึ้นมาก็ซวยสิ ชนันทิดาสบตามาริสาอีกครั้ง ชักจะเริ่มสงสัยเสียแล้วสิว่าเพื่อนเธอเป็นอะไร ทำไมพอพูดถึงเจ้านายหนุ่มขึ้นมาเทไรยายเพื่อนสนิทก็มีอาการเดือดร้อนแทนเสมอ หรือว่าเพื่อนเธอดันไปชอบเจ้านายตัวเองเสียแล้ว ยายสา อะไร ทำไมต้องเรียกเสียงดังด้วยล่ะสอน แกชอบเจ้านายแกเหรอ พอพูดถึงเจ้านายแกทีไร ฉันเห็นแกออกรับแทนเขาทุกครั้งเลย เออ มันไม่ใช่แบบนั้นนะสอน แล้วมันแบบไหน แกลองอธิบายมาสิว่าเพราะอะไร ถ้าฉันบอกแก แล้วแกอย่าโกรธฉันนะสอน มาริสาเอ่ยเบาๆ จ้องมองหน้าเพื่อนรัก ยิ่งเห็นสายตางอนๆ ก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ หัวเราะอะไรของแก ฉันกำลังฟังแกอยู่ ไหนแกลองเล่ามาสิ งานบางชิ้นที่ฉันเอามาทำน่ะ มันไม่ใช่ของฉันทั้งหมดหรอก บอกอย่างสำนึกผิดที่ดันไปโกหกเพื่อนเรื่องงาน ถ้าขืนเธอบอกชนันทิดาไป มีหวังเพื่อนเธอได้ไปถล่มอัญชิกาถึงบริษัทแน่ๆ อะไรนะ แกบอกว่างานบางชิ้นไม่ใช่ของแกเหรอ อย่าบอกนะว่ามีใครบังคับให้แกทำงานส่วนนั่นน่ะ ชนันทิดาถามด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด เพื่อนเธอคนนี้ทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้นะ ปฏิเสธคนอื่นไม่เป็นเลยหรือไง อย่าเสียงดังสิสอน ฉันขอโทษ แต่ฉันปฏิเสธไม่ได้จริงๆนี่นา ก็อัญชิกาไม่ค่อยสบายนี่นา ฉันก็เลยอาสาช่วยทำงานบางชิ้นก็เท่านั้น แกรู้ไหมสา ฉันว่ายายอัญชิกาอะไรนั่นน่ะ ไม่ได้เป็นอะไรหรอก มันคงหลอกให้แกช่วยทำงานให้มากกว่า คงไม่หรอกมั้ง ฉันเห็นเขาไม่สบายจริงๆนะสอน มาริสายังเชื่อในสิ่งที่เธอเห็น ก็เธอเห็นอัญชิกาไม่สบายจริงๆนี่นา แล้วเพื่อนร่วมงานจะมาโกหกเธอไปเพื่ออะไรกัน สา แกน่ะมองโลกในแง่ดีเกินไป เชื่อฉันสิ แกน่ะโดนยายอัญชิกานั่นหลอกแล้วล่ะ แล้วงานที่ยายนั่นให้แกทำทั้งหมดกี่ชิ้นแล้ว เออ กี่ชิ้น ชนันทิดาถามย้ำอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าเพื่อนยังเงียบ สงสัยอาจจะไม่ใช่ชิ้นเดียวแน่นอน อาการอ้ำอึ้งแบบนี้ เห็นทีพรุ่งนี้เธอคงต้องไปเยี่ยมเพื่อนที่ทำงานเสียหน่อย ไม่งั้นเพื่อนเธอคงได้ตายคาโต๊ะทำงานแน่ๆ มาริสาสบตามองชนันทิดาด้วยความกังวล กลัวเหลือเกินว่าเพื่อนเธอจะทำอะไรห่ามๆอีก ชนันทิดาชอบทำอะไรให้เธอประหลาดใจอยู่เสมอ ก็ประมาณสิบชิ้นแล้ว สิบชิ้น ชนันทิดาถึงกับอ้าปากค้างกำหมัดแน่นด้วยความโกรธ ไม่รู้จะโกรธเพื่อนเธอดี หรือโกรธยายอัญชิกานั่นดี ทำไมแกไม่ยอมบอกฉัน แกทำงานเป็นสิบให้กับคนอื่นแล้วไงสา แกเหนื่อยเกือบตาย ไม่มีเวลาพักผ่อน ฉันคิดว่างานที่แกทำเป็นงานแกทั้งหมดเสียอีก เห็นทีพรุ่งนี้ฉันจะไปคุยกับยายอัญชิกานั่นเสียหน่อยแล้ว ทำแบบนี้ได้ยังไงกัน ฉันว่าอย่าเลยนะสอน ปล่อยเขาไปเถอะ ฉันสัญญานะว่าคราวหลัง ฉันจะไม่ทำงานให้อัญชิกาอีกแล้ว มาริสาทำเสียงออดอ้อนเพื่อน เกิดให้ชนันทิดาไปที่บริษัท มีหวังเธอได้โดนอัญชิกาแกล้งไม่เลิกแน่ แค่นี้ก็จะแย่อยู่แล้ว ไม่ต้องเลย เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ฉันจะไป แกไม่ต้องมาห้าม สอน มาริสาเรียกชื่อเพื่อนได้แค่นั้นก็ต้องถอนหายใจออกมา คนอย่างชนันทิดาจะทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้ได้ เธอไม่น่าบอกไปเลยจริงๆ แบบนี้มีหวังเธอคงต้องหางานใหม่อีกแน่ๆ ก็จะอะไรเสียอีก ยายอัญชิกาอะไรนั่นเป็นญาติกับเจ้านายเธอนั่นเอง เพราะแบบนี้ไงเธอถึงไม่กล้าพูด ถึงพูดอะไรออกไปก็มีแต่เสียกับเสีย เธอเองนั่นแหละที่จะต้องหางานใหม่ ไม่ใช่อัญชิกาหรอก ฉันไม่อยากคุยเรื่องนี้แล้ว ฉันว่าเราไปกันเถอะ วันนี้วันหยุดแกกับฉัน เราไปเดินซื้อของกันดีกว่า พรุ่งนี้แกไม่ต้องไปที่ทำงานฉันได้ไหม ฉันไม่อยากมีเรื่องน่ะ ฉันสัญญานะสอนว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก มาริสายังคงต่อรองกับชนันทิดาไม่หยุด เธอไม่อยากให้เรื่องเล็กๆมันบานปลายไปมากกว่านี้ต่างหาก แค่นี้เธอก็โดนอัญชิกาแกล้งจะแย่อยู่แล้ว ชนันทิดาจ้องมองเข้าไปในดวงตาของมาริสา เธอเห็นแววตาคู่สวยนั้นมีแววกังวลอย่างเห็นได้ชัด แบบนี้มันน่าสงสัย เพื่อนเธอเป็นอะไรไปหรือโดนแกล้งอีกแล้ว เห็นทีเธอจะอยู่เฉยไม่ได้เสียแล้ว โอเค ฉันไม่ไปก็ได้เพื่อความสบายใจของแก เราไปกันเถอะ วันนี้ฉันจะไปซื้อของ ไปทำอะไรกินที่ห้องดีกว่า แกว่าดีไหม เราสองคนไม่ได้ทำอะไรกินกันนานแล้วนะ เธอบอกตัดปัญหานี้ไปก่อน คิดเบี่ยงเบนเพื่อนรักเรื่องทำอาหารดีกว่า ชนันทิดาคิดอย่างมีแผน ขอบใจนะที่เข้าใจฉัน งั้นเราไปกันเถอะ ว่าแต่วันนี้เราจะทำอะไรกินกันดี อีกอย่างนี้ก็เกือบจะเที่ยงแล้ว งั้นเราหาอะไรกินก่อนสิ แล้วค่อยไปซื้อของทำมื้อเย็นดีไหมสา จ้ะ งั้นเราไปกันเถอะ ชนันทิดาพูดตัดบท ก่อนจะเรียกพนักงานในร้านมาสั่งอาหารทานมื้อเที่ยงกับมาริสา ทำไมแกต้องชวนฉันมานี่ด้วยวะไอ้โต เสียงเข้มถามขึ้นขณะเดินออกมาจากลิฟต์ อารมณ์จะดูไม่ดีเอาเสียเลย วันอาทิตย์แทนที่เขาจะได้นอนพักผ่อนอยู่บ้าน ดันต้องมาเดินเที่ยวเตร่แบบนี้อยู่ในห้าง ฉันก็อยากจะมาเที่ยวพักผ่อนบ้างสิไอ้ต้น ทำงานมาทั้งอาทิตย์ หาเวลาพักผ่อนเสียหน่อย แล้วทำไมแกต้องมาห้าง ไปที่อื่นไม่มีหรือไง น้ำเสียงเข้มยังคงโวยวายไม่เลิก นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนตายกับมัน เขาไม่มีทางมาเดินห้างแบบนี้หรอก ห้างมันน่าเดินตรงไหน คนก็เยอะ เดินเบียดกันไปเบียดกันมา เห็นแล้วน่ารำคาญ น่าเบื่อเป็นที่สุด มันจะอะไรนักหนาวะไอ้ต้น ฉันแค่พาแกมาเดินเที่ยวบนห้างแค่นี้ แกถึงกับชักสีหน้า เสียงเข้มใส่ฉันเลยหรือไง แกก็รู้ว่าฉันไม่ชอบเดินห้าง ทำไมวะ กลัวเจอบรรดาแม่คู่ควงของแกหรือไง ราชวินถามกวนๆออกไป สบตาเหว่าโรดเราก็ต้องหัวเราะ มันผิดจากที่เขาคิดที่ไหน เพื่อนคนนี้ของเขากำลังรำคาญบรรดาคู่ควงนั่นเอง ช่วงนี้เพื่อนเขามีข่าวขึ้นหน้าหนึ่งบ่อยๆ ข่าวส่วนใหญ่จะมีแต่เรื่องผู้หญิงแทบทั้งนั้น แกก็รู้ แล้วจะพาฉันมาเดินที่นี่ทำไมวะ ชายหนุ่มไม่เข้าใจจริงๆว่ารัชวินคิดยังไงถึงได้ชวนเขามา รู้ๆอยู่ว่าช่วงนี้เขาพยายามเก็บตัว ไม่ต้องการให้นักข่าวหรือคู่ควงคนไหนเข้ามาสนิทกับเขาได้อีก ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเขาเจอแต่ปัญหาเรื่องผู้หญิง เห็นทีเขาน่าจะหยุดชีวิตเสเพลนี้ได้สักที ไม่อย่างนั้นชีวิตนี้เขาคงไม่มีความสุขอย่างแน่นอน ไอ้ต้น ฉันว่าเราไปร้านเดิมดีกว่า ฉันก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน วันนี้เซ็งๆยังไงไม่รู้ เมื่อวานขอนัดสาว แต่สาวดันปฏิเสธเสียนี่ อะไรกัน แกโดนสาวที่ไหนปฏิเสธมาวะไอ้โต ตระการชะงักเท้าหันมามองเพื่อนด้วยความสนใจ อย่างเพื่อนเขาเนี่ยนะโดนสาวปฏิเสธเป็นไปได้ไง ก็จะใครเสียอีก แม่พนักงานหน้าหวานของฉันนั่นแหละ ฉันพยายามขอนัดสาเขาหลายครั้งแล้ว แต่เขาก็ปฏิเสธฉันมานิ่มๆเลยว่ะ เขาบอกฉันว่าทุกอาทิตย์เขาจะนัดเพื่อนเอาไว้ คงไปกับฉันไม่ได้ โห อะไรจะขนาดนั้น อย่างแกเนี่ยนะโดนสาวปฏิเสธ ฉันไม่ใช่แกนี่ไอ้ต้น สาวๆวิ่งตามเป็นพรวน ไอ้บ้า คนเว้ยไม่ใช่หมา ถึงได้วิ่งตามเป็นพรวนน่ะ แล้วตกลงวันนี้แกตามแม่พนักงานหน้าหวานของแกมาทำไม วันนี้ฉันก็เลยตามมาดูว่าสาเขานัดเพื่อนเขาจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็แล้วไป แต่ถ้าเป็นผู้ชาย ฉันจะได้ตัดใจเสียที แอบชอบเขาแบบนี้ ฉันก็ทรมานว่ะ อีกอย่างช่วงนี้ยายอันก็ติดตามฉันตลอดเลย ราชวินอดคิดไปถึงญาติสาวไม่ได้ เขาไม่ได้ชอบหรือคิดอะไรกับอัญชิกาเกินความเป็นพี่น้องกัน แต่เขารู้ว่าอัญชิกาคิดยังไงกับเขา ทางที่ดีตัดปัญหาให้เร็วที่สุด เขาจะต้องมีแฟนเสียที ปล่อยไว้แบบนี้มีหวังเขาคงประสาทกินวันละหลายๆรอบ ฉันละเชื่อแกจริงๆเลยว่ะไอ้โต แกนี่มันบ้า วันหยุดแทนที่จะได้พักผ่อนที่บ้าน แกดันมาเดินตามแค่พนักงานเล็กๆในบริษัท ตระการได้แต่ส่ายหน้าด้วยความไม่พอใจ แกเดินตามพนักงานเล็กๆในบริษัทเพราะเรื่องแค่นี้ เป็นฉันไม่ได้ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะไม่ยอมให้ผู้หญิงคนไหนปฏิเสธฉันได้หรอก คิดในใจด้วยความเซ็งๆ เขาต้องมาเดินเป็นเพื่อน เพียงเพราะเหตุผลมันแค่นี้เอง อยากจะบ้าตาย ไปเถอะอย่าบ่น ยังไงแกก็ออกมากับฉันแล้ว ราชวินตัดบท เดินตรงเข้าไปยังร้านเจ้าประจำของห้าง เขาจะมานั่งที่นี่บ่อยๆ เวลาพักจากการทำงาน หรือแม้แต่วันหยุดก็ตาม ร่างสูงเดินตรงเข้าไปภายในร้าน สายตาเขาปะทะเข้ากับร่างบางของคนที่เขาแอบตามมาวันนี้ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ผุดขึ้นตรงริมฝีปาก หยุดเดินหันมามองเพื่อนรักที่เดินตามมา โน่นไง แม่สาวหน้าหวานของฉัน แล้วชายหนุ่มยกมือชี้นิ้วไปยังโต๊ะในสุดของร้าน สายตาของเขามองสองสาวที่นั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะใสๆแว่วมากระทบประสานหู ยิ่งเห็นรอยยิ้มของเด็กสาวที่เขาหลงรักแล้ว รัชวินตัดสินใจได้ในทันทีเลยว่าเขาจะไม่มีทางปล่อยให้หญิงสาวหลุดมือไปได้อย่างแน่นอน สายตาเลยมองไปยังสาวสวย ตาคมอีกคน คงเป็นเพื่อนของมาริสานั่นแหละ ผู้หญิงคนนี้สวยมากทีเดียว แต่เขาชอบผู้หญิงหน้าหวานมากกว่า คนไหนวะ สาวน้อยของแกน่ะ ในโต๊ะมันมีสองคนนะเว้ย ตระการหันไปมองตามเพื่อนชี้ สายตาคมจ้องมองสองสาวนั้น แล้วก็เข้าใจในทันทีเลยว่า เพราะอะไรเพื่อนเขาถึงได้เป็นขนาดนี้ สองสาวที่เขาเห็นสวยกันไปคนละแบบ คนหนึ่งสวยหวาน อีกคนสวยคม แล้วคนไหนล่ะที่เพื่อนรักเขาแอบชอบอยู่ คนหน้าหวานน่ะ เขาชื่อมาริสา ส่วนอีกคนรู้สึกจะชื่อชนันทิดา แกเชื่อไหม ตอนแรกคิดว่าชนันทิดาเป็นแฟนกับมาริสา ชายหนุ่มบอกเพื่อนอย่างยิ้มยิ้ม เฮ้ย ตระการถึงกับอึ้งๆกับคำบอกเล่าของเพื่อน เพราะพอขอนัดมาริสาทีไร เขาก็จะเอาชนันทิดามาอ้างตลอด กลัวว่าชนันทิดาจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วถ้าสองคนนั้นเป็นแฟนกันจริงๆ แกจะทำยังไงวะไอ้โต ฉันไม่สนหรอกไอ้ต้น ผู้หญิงสวยน่ารักแบบนี้ ถึงเป็นแฟนกัน ฉันก็ไม่สนหรอกว่า ฉันตัดสินใจที่จะขอมาริสาแต่งงานจริง ฉันชอบเขาจริง แกเข้าใจไหม แล้วถ้าเกิดยายชนันทิดาอะไรนั่นมาขัดขวางล่ะ แกจะทำยังไง ชายหนุ่มยืนมองหญิงสาวนามชนันทิดาด้วยความกังวล ถ้าเกิดชนันทิดากับมาริสาเป็นแฟนกันจริงๆ เพื่อนเขาจะทำยังไง จะแย่งมาริสามาจากชนันทิดาได้ยังไง ฉันว่าอย่ามัวพูดกันอยู่เลย เราเข้าไปกันเถอะ ฉันอยากคุยกับมาริสาจะแย่อยู่แล้ว ราชวินพูดได้แค่นั้น ก็เดินลิ่วตรงไปยังโต๊ะของสองสาว จบตอนที่หนึ่ง